<laughs> กินจนพุงป่องหมดแล้วค่ะ <laughs> นอนขี้เกียจนอนเป็นผักอยู่หลังบ้าน ตัวนี้ชอบมาเฝ้าที่ประตูทุกวัน เพ่ยเพ่ยตั้งชื่อว่าสมชาย เด็กชายสมชายนะคะ ลุกแล้วลุกแล้ว โอ้ตัวดูพุง กินจนจะเดินไม่ไหวอยู่แล้วค่ะเนี่ย นอนแหละ